เปิดไม่ติดนะครับ กด on ไม่กระดิกเลยนี่ครับนะครับ โอเคนะครับ คุณพิชาและท่านผู้ชมกินขาดเลยนะครับ นี่ซ็อกเก็ต หลุดแล้วนะครับนะแล้วก็ ตำแหน่งตรงนี้คอย L ก็สนิมกินขาดเลยนะครับ ซ็อกเก็ตแพจอ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก ASUS ของคุณพี่ชานะครับ ด้วยอาการเปิดไม่ติดนะ แต่เป็นโน้ตบุ๊ก โมเดลอะไรนะครับ และวิธีการดูโมเดลดูยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คุณพิชาและท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ ครับผมวิธีการดูโมเดลก่อนเลยนะครับ อ่ะเราก็ดูตำแหน่ง ลายนิ้วชี้ผมเลยนะครับ จะเป็น Asus เอ็กซ์ สี่สอง เจ นะครับ Asus เอ็กซ์ สี่สอง เจ เป็นเครื่องของคุณพี่ชา โอเค มาดูกันนะครับ อ่า จ่ายไฟก่อน ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ ดูกัน ใช้ supply กินกระแส standby ยี่สิบแปด มิลลิแอมป์นะครับ ยี่สิบแปด มิลลิแอมป์ กดเปิดเครื่อง นะครับ เปิดไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับกด
เปิดกดออนไม่กระดิกเลยเนี่ยครับ
on ไม่กระดิกเลย
เนี่ยครับ
โอเคนะครับ คุณพิชานะครับท่านพิชาและท่านผู้ชมไปแกะเครื่องกันเลยนะครับว่า
โอเคและท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา
เป็นที่อะไร เดี๋ยวไปแกะเครื่องกันเลยครับ ไปทำกัน โอเคนะครับ คุณพี่ชามาดูก่อนก่อนนะครับ นี่ครับ มดตัวเป็นๆเลยนะครับ ยังเป็นรังเลยนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วมามา ดูกันต่อนะครับ ว่าจะไหวไหมครับ คุณพิชานะครับ ผมทำความสะอาดให้แล้วนะครับ เบื้องต้นทำความสะอาดแล้วผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะไปต่อนะครับ พอผมเป่าฝุ่นขึ้นมานี่ มดเข้าไปในขอบจอนะครับ ขอบจอด้านนี้เป็นสนิมแล้วนะครับ แล้วก็มุมนี้แตกก็คาบมดเลยนะครับ และไอ้นั้นไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือ อุปกรณ์สนิมกินหมดเลยครับ สนิมกินขาดเลยนะครับ นี่ซ็อกเก็ต หลุดแล้วนะครับนะแล้วก็ ตำแหน่งตรงนี้คอย L ก็สนิมกินขาดเลยนะครับ ซ็อกเก็ตแพจอ ไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้ layer ขาดหมดแล้วนี่ชิป อุปกรณ์ตัวเล็กๆน้อยๆนะครับขาดหมดเลยน็อตขึ้นสนิมแล้วก็ อี ซี ก็นี่ครับ ดินลายขาดหมดเลย เอส เอ็ม ก็นี่ครับ อ่า นี่หลัง ซี พี ยู นะครับ แบบนี้ผมไม่แนะนำให้ไปต่อนะครับคือแน่นอนเลยนะครับก็ เมนบอร์ดเสียอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่สองก็คือ อ่าหน้าจอเสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี วี ดี ก็เสียแล้วครับนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ได้เสีย ดี วี ดี อาจจะไม่เสียนะครับแต่ว่ามันไปต่อแล้วหลายอย่างนะครับเมื่อซ่อมไม่คุ้มค่าผมก็ไม่ได้นำให้ซ่อมนะครับ ซ็อกเก็ตแพรนะครับแพรนะครับก็ ไม่ไหวนะครับแล้วก็ คีย์บอร์ด อันนี้ก็ไม่รอดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่ครับไม่รอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์นะครับ อันนี้ผมฟันธงไปเลยครับ เสียแน่นอน สนิมกิน layer ด้านในนะครับขาดหมดแล้ว โอเคนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเคสนี้ก็ ปิดงานไม่ได้นะครับคือ ถึงถ้าจะปิดได้เปลี่ยนเราซ่อมเมนบอร์ดได้ก็จอเสียอีกนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกแล้วก็เปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลอีกนะครับราคาก็จะสูงเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ทีนี้กลับกลายเป็นว่าอ่าต้นทุนสูงไปนะครับโอเคนะครับเคสนี้ผมขออนุญาตคืนงานนะครับ คืนงานให้ท่านลูกค้าของคุณพิชานะครับผมเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเคสนี้นะครับต้องก็ต้องขออภัยนะครับผมปิดงานให้ไม่ได้ สาเหตุที่ปิดงานให้ไม่ได้คือต้นทุนสูงไปแล้วก็ต้นทุนการซ่อมสูงและก็ราคาซ่อมสูงเกินไปเราเป็นช่างเราก็ ไม่ใช่ว่าจะต้องซ่อมให้ได้ทุกเครื่องนะครับคือบางเครื่องซ่อมไม่ได้ก็ต้องยอมรับไปเพราะว่าเหตุผลที่ซ่อมไม่ได้คือ ลูกค้าไปต่อไม่ได้นะครับราคาสูงไปนะครับอย่างนี้คืออ ต้องขอคืนนะครับและเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ อ่าและคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ